สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้นะคะ แม่หมูได้ออกมาทงหน้า ว่าจะมายืมตะกร้อสอยบักม่วง นำพ่อนั่นกับแม่ทัดนะคะคุณผู้ชม พอดี แม่หมูก็ได้ยิน ว่าพ่อนั่นเพิ่นฝันดีนะคะ เพิ่นนอนหน้าอยู่ข้างปราสาทนะคะคุณผู้ชม หน้าเพิ่นอยู่ข้างปราสาทเพิ่นว่า โดนโดนๆฝันว่าซั่น เป็นแนวทางความฝันเนาะคุณผู้ชม มาฟังน้ำกัน พอนั่นเพิ่นฝันว่าจังใดเพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน งวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พอดีนะคะ เพิ่นกับพากันนั่งเศร้าเมียอยู่แม่หมูก็เลยได้โอกาสมาถามพอดีนะคะ สวัสดีค่ะพ่อนั่น
สวัสดีครับแม่หมูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ทัด คือนางเสริมสวยอยู่เทิงผุนแท้เนาะคุณแม่ทัดเนาะ
คนส้ม ส้มกับตอบเสียงหน้าหน่อยเพิ่น
โอ้บ่แม่นเถียงหน้าหน่อยเด้อพุ่นน่ะ พอนั่นกับแม่ทัดเพิ่นจะออกมาอยู่หน้าพอดี แม่หมูก็จะได้มีหมูแน่มาอยู่ทงหน้าน้ำกันเนาะพอนั่น
เออมีเงินมีคำมาทางงวดนี่ถือล้านสองล้านเฮ็ดจังได
โอ้ปานนั้นบ่พ่อ
โอ้ยท่านใจอยากเอาลอตเตอรี่นี่
อืม <laughs> ค่ะลอตเตอรี่ก็คือจะหายากอยู่ดอก เพราะว่ามัน
หมดหมดแล้วล่ะมื้อสุดท้ายแล้ว
ฮอดฮอดมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
อืมคันเฮาฝันแต่หัวปีไข่อยู่
อืม
อันนี้มันมาฝัน
จังใดเกาะพอนั่นฝัน
นอน
เมื่อคืนนี่บ่
ปกติ เมื่อเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
ปกติสิบ่เคยฝันเลขเบอร์จักเที่ย
จ้ะ
มาอยู่นี่ก็เลยอยู่ใกล้ๆข้างหน้าข้างปราสาทนี่ล่ะ
อู้แต่ว่า แทนที่จะฝันดีอยู่ดีเนาะคันมาอยู่ข้างปราสาทปานนี่
เออมัน โอ้หลายปีเด้
แม่นบ่
บ่ได้ฝันเกี่ยวกับเลขกับเบอร์เที่ย
อืม
มีมื้อคืนนี่ล่ะ ดวงข่อยกับดวงเจ้ามันสิมาหากันบ่คือจั่งใดผู้เที่ยก็บ่มาหากันจักเทื่อเนาะ
จักแล้ว <laughs> แม่นผู้เดียวบ่ค่อยมาหากันผ่านก็ผ่านมาซื่อๆว่าจะมา
อืม ผ่านซื่อๆบ่จอดบ่หยังเล่นนำกัน
จ้ะ ว่าจะมายืมตะกร้อนี่แหละค่ะผู้ชมไปอั่นต่อยบักม่วงอยู่ทงนา ก็พอดีเห็นตะกร้อเพิ่นก็ได้เข้ามาเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังนะคะผู้ชม ว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่นพ่อฝันดี
อืม
เอาก็เลยว่า อยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ เพื่อได้โชคได้มานำกัน เนาะพ่อนั่น
ครับ
ฝันว่าจังไดก็พ่อ
ถ้าจะ มันนอนฝันในความฝันนั่นคือจั่งสิไปหามึงหนูนี่ล่ะนำคลองหนูนะ
อืม
ไปแล้วมันมันเป็นรูเข้าไปแล้วก็ส่องไปทางใน มันไปเห็นเลขสองก่อน
เห็นเลขสองก่อน
เลขสองก่อนมันไปทางหน้ามันอยู่ทางหน้ามัน
ค่ะ
หันมาทางข้างทางท้ายเลขสองมันเป็นเลขเก้า
ทั้งท้ายเลขสองเป็นเลขเก้า
เป็นเลขเก้าเห็นเป็นตัวงามๆนี่ล่ะ
ตัวสีใดล่ะพ่อ
ไม่ มันความฝันมันมันก็สีบ่สีแดงคือเขาเจ้าดอกมันเห็นแบบตัวเลขเราธรรมดาเนี่ยนะ
โอ้ เห็นเป็นแบบตัวเลขธรรมดา
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าอยากลองเบิ่ง
อืม เอามาแบ่งปัน
มันสิ
เอฟ ซี เบิ่งนะคะผู้ชม
แบ่งปันเพิ่นว่าถ้ามันดวงมัน สมพงษ์กันน่ะนะ
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขก็บ่หลายตัวเห็นตัวเดียวเลยแม่นบ่พ่อคู่เดียวเลย
เห็นสองโตคู่เดียว
เห็นคู่เดียวเลยสองเก้า
สองเก้า
โอ้
จังว่าสิเขาเมียนในบ้านไป
ลองเบิ่งนะพ่อมันจะเป็นจังใด
เออลองเบิ่ง เออถ้า
ค่ะเอา
มันเป็นโชคของเฮา
แล้วคือได้ยินว่าแม่ทัดไปใส่ก็พากันไปข้าง
แม่วัดเพิ่น
ไปวัดทั้งคู่
ไปวัดตัวไปถามเพิ่นถามแม่ฮัดเบิ่งก็ได้ของเพิ่นแต่ว่าของผม
ไปวัดทั้งผู้
ไปวัดทั้งคู่แล้วบัดนี้ปู่เพิ่นไปเฮ็ดผ้าป่า
ก็มีส่ำนี้ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไม่ออกสามคนพ่อผู้หนึง
บ่
เพิ่นเลยเทว่าเอาไม่ออกเอาไปลองเบิ่งดูว่าซั่นเพิ่นถิ่มลงมาแล้วเปิดเบิ่งเลยเจ็ดเก้าหนึ่ง
อืม
เออ
ไปวัด ไปวัดทั้งผู้ทั้งผู้
ไปวัดผู้
โอ้
เพิ่นเพิ่นถิ่มลงมาให้เปิดเบิ่งเจ็ดเก้าหนึ่งก็เลยว่าโอ๊ยเฮามาลองซื้อเลขเลขคู่เดียวมาลองซื้อเบิ่งดูซั่น
ถวายเงินให้เพิ่นนี่ล่ะ
อืมไปถวายเงิน
เพิ่น
อยากไป
ค่ะ
ให้โชคลาภ
ผ้าป่า
เพื่อเพื่อเพิ่นให้โชคเนาะแม่ทัดเนาะ
ถวายเพิ่น จักแล้วเพิ่นให้โชคให้ลาภเพิ่นนั่นแหละ
ค่ะ เป็นแนวทางนะคะ เอ้า แม่นนั่นของผู้ผู้ใดคุ้ยดอนบ่แม่ทัดนะ
เออเพิ่นว่า
แม่นของบ๊อบ
โอ้เนี่ยค่ะผู้ชม หน้าพ่อนั่นกับแม่ทัดเพิ่นก็อยู่ข้างปราสาทนี่แหละค่ะโอ้นนี่เป็นปราสาทเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี แม่ทัดเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปถวายพระป่านะคะ เพิ่นก็ว่าปูถิ่มใส่กระดาษให้เลขก็บ่หลายตัวนะคะ เลข
เจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ด
เอา
หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อืมใกล้กับพ่อนั่นของพ่อนั่นก็สองเก้าเก้าสอง
ของพ่อนั่นสองเก้าเนาะ
อืมใกล้กันตัวนั้น
ก็ใกล้กันอยู่อู้ก็เลขก็บ่หลายตัวเนาะ
แม่น
ค่ะ
ตอนนั้นก็ฝันเมื่อคืนนี่ละจะจะเมื่อคืนนี่ละ
เพื่อเพื่อได้โชค โอ้พ่อนั่นก็ฝันเมื่อคืนนี่โอ้พุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชมบักม่วง
ถ้ามันเป็นบุญ
ม่วงเพิ่นก็หลายอยู่หน้าแม่หมูก็หลายคือกัน ก็เลยว่าจะมายืมตะกร้อนี่ล่ะก็พอดีเพราะนั่นเพิ่นละเว้าสู่ฟังแม่หมูว่ามันบ่หลายตัวนะค่ะผู้ชม มันบ่หลายตัวก็เลยอยากเอามาปั่น
บ่ได้หลายตัว
เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้มานำกันงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะโอ้หน่อไม้เป็นนอแล้วบ่แม่ทัด
ได้เก่งหลายเที่ยแล้ว
แม่นบ่โอ้บ่อึดกินเนาะหน่อไม้
ได้กินนะ
หน่อไม้กิมซุ่มกิมซุงเนาะอยู่หน้าแม่หมูก็มีอยู่สามกอพอได้กินคือกัน
อืม
พุ่นน่ะเถียงบ่บ่แม่นเถียงหน้าดอกเป็นเฮียนหลังหนึงพุ่นล่ะค่ะผู้ชมพุ่นน่ะเฮียนของพ่อนั่นเพิ่นจะย้ายออกจากข้างปราสาทมาอยู่นี่ <laughs> บ่ย้านบ่พ่อนั่น
บ่เนี่ยล่ะ
อืม
ความเคยชิน
ความเคยชินเนาะมาอยู่หลายปีแล้วแม่นบ่
โอ้อยู่นี่หลายปีแล้วเดะ
ค่ะ
แต่ก็ป่วยพุ่นน่ะ
อืม
มันสิสามปีแล้วบ่
มานอนอยู่นี่ติ
สามปีสี่ปีมานอนอยู่นี่นอนผู้เดียวพร้อม
อืม
เนี่ยค่ะ
หัวก็หัวก็ฝัน
แต่มัน
หัวก็นี่แม่นบ่เพิ่งฝันนี่
เออหมอฝันนั่นล่ะเป็นเป็นตัวเป็นตา
ป๊าด ฝันเห็นเป็นตัวเลย
เป็นตัวเลยหยังวะ
บัดถ้าคือว่าล่ะเนาะ
บัดถ้าเพิ่นให้
ถ้าเพิ่นให้ถ้าโชคถ้าหมาน
ค่าโศกค่าหมานพอได้เฮ็ดเถียงนาน้อยๆขยายอีก
เถียงมา อย่าว่าเถียงหน้าน้อยเถาะเบิ่งแหน่พุ่น เถียงหน้าใหญ่ <laughs> เฮ็ดหัวคันไดขึ้นพร้อมบัดนี้
นี่เลยมันได้
เฮ็ดบันไดพร้อม
สามคัน
อืม มีเถิบออกมาพร้อม ผู้ใดแวะกายมาก็พอได้กินน้ำเย็นเนาะ
เอาหมูของมาอีก แม่น
<laughs>
มาหามาหน้าเขาเจ้า
เอาตู้เย็นไปตั้งข้างนอก
น้ำมันหมดเขาเจ้าพ่อแม่พ่อเลย
อะไรก็
เอาตู้เย็นไปตั้งข้างนอกอะน้ำ
อ๋อตู้เย็นมาตั้งข้างนอก โอ้เป็นแต่อยู่ตัวละเนาะ พุ่นน่ะ แต่ว่า หม่องนอนหม่องเก่าพุ่นก็ ติดปราสาทอีหลีดิท่านผู้ชม ของเพิ่นนอนอยู่นี่ ติดข้างติดหัวปราสาทเลย พุ่นค่ะ เอา ประทาเป็นจังบุญจังโชคจังหมานเนาะค่ะ เป็นแนวทางความฝันนะคะ แล้วก็ เลขปูไหมานะคะ แม่ทัดเพิ่นไป ถวายเงินอยู่วัดเทิงผู้นะคะ วัดเทิงผู้ บัดนี้ปูเพิ่นเลยถิ่มใส่กระดาษให้ แม่นบ่แม่ทัด
แม่น
ตัวใดเกาะ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ของพ่อนั่นสองเก้าพ่อนั่นฝันเห็นเป็นตูเลยนะคะผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปหาหนู ไปหาหนู เลี้ยวเข้าไปในหูแม่นบ่เอ้า
เออแม่น
คันเข้าไปในหูมันคันแม่นสามตัวสิบ่ศูนย์สองเก้าบ่เพราะเพราะนั่น
ก็มีสิทธิ์เป็นได้คือกัน
ถ้าเลขสามตัว เนาะ
อืม
คันแม่นสามตัวเพราะนั่นมักตัวใดสั่น
สามตัว
อืม
เพราะนั่นกัน ก็สิว่าศูนย์นำกันนั่นล่ะเพราะว่ามันเป็น
เป็นหูติ
ทางหนูมันเป็นหู้ หู้โพงหญ้าเข้าไปนะ คันเราเจอสามตัวก็สิศูนย์สองเก้าไปจั่งซั้นแหม
อืม แต่ว่าเพราะนั่นถึงมักสองตัวเนาะ
แม่นมักสองตัว
<laughs> เพราะนั้นเพราะนั่นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคัก เห็นเป็นตัวเลขเลยนะคะผู้ชม ที่แรกเห็นสองก่อน แล้วก็มาเห็นเก้า
เก้า
ค่ะสองเก้า
สองเก้า
เพื่อได้โชคน้ำพอนั่นเด้อค่ะผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูขึ้นหน้าจอให้นะคะ เลขของพ่อนั่นเพิ่นฝันได้ฝันเห็นเป็นตัวก็คือ สองเก้านะคะแล้วก็เลขแม่ทัดเพิ่นไป พระป่า
ทำบุญ
ทำบุญถวายเงินอยู่เทิงวัดผู้นะคะ ได้
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
เก้าหนึ่งนะคะ เลขสามตัวของแม่ทัด แต่ว่าให้ท่านผู้ชมตัดเอาเนาะค่ะ แม่หมูจะขึ้นหน้าจอไว้ให้เลยนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะ จะได้ ไปเสี่ยงโชคเนาะเพราะนั่น
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
จะได้ไปเสี่ยงโชคนำกัน อ่ะจังใดแม่หมูก็ขอบคุณพ่อนั่นนะคะ ที่ได้ แบ่งปันแนวทางตัวเลขนะคะ ขอบคุณค่ะพ่อนั่นั
คร บขอบคุณครับ
อ่ะแล้วก็ขอบคุณแม่ทัดเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นทำงานอยู่ขอบคุณค่ะแม่ทัด ค่ะ ให้โชคให้มาน้ำกัน งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ มี เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็สองเก้านะคะผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน โชคดีรวยๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พอกันไหมคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ